ขั้นตอนการใช้พลังของการรักษามีเพียงหนึ่งขั้นตอน มีหลักการเพียงข้อเดียวในการใช้พลังของการรักษาสำหรับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว ต้นไม้ ใบหญ้า สายลม ผืนดิน หลักการนี้ทำงานร่วมกับสัญชาตญาณและกฎของการเติบโต มนุษย์รู้จักและเข้าใจหลักการนี้มานานแล้ว ซึ่งหลักการนี้มนุษย์เองก็ใช้เพื่อความก้าวหน้ามาทุกยุคทุกสมัย จริงอยู่ที่มันมีวิธีการกลยุทธ์และเทคนิคจำนวนมากในการดึงพลังนี้ออกมาใช้ แต่สำหรับการใช้พลังของการรักษามีเพียงขั้นตอนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือศรัทธา ขอเพียงมีศรัทธา ปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ชีวิตของคุณ ศาสนาทุกศาสนามีความเชื่อเป็นของตัวเอง ซึ่งความเชื่อของพวกเขาถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกผ่านช่องทางต่างๆ กฎแห่งชีวิต กฎแห่งจิตใต้สำนึกเองก็เป็นความเชื่อเช่นกัน และไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณเชื่อ มันจะเป็นจริง ความเชื่อคือความคิดที่คุณมีอยู่ในจิต ความคิดที่จะส่งผลให้พลังของจิตใต้สำนึกกระจายไปในทุกช่วง และทุกด้านของชีวิตตามอุปนิสัยการคิดของคุณ มันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดถ้าคุณเลือกที่จะมีความเชื่อที่บั่นทอนหรือทำร้ายตัวเอง เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณกลัวที่จะทำร้ายคุณ แต่มันคือความเชื่อหรือความคิดที่อยู่ในจิตของคุณต่างหากที่จะทำร้ายคุณ ประสบการณ์ การกระทำ สถานการณ์ และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณจนถึงตอนนี้
เป็นเพียงภาพสะท้อนและการตอบสนองต่อความคิดของคุณเท่านั้น
การรักษาด้วยพลังของการอธิษฐานจิต คือการกำกับให้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานร่วมกัน เทคนิคการรักษาด้วยพลังของการอธิษฐานจิตคือการทำงานร่วมกันของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกอย่างราบรื่น เพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจนและมีความหมาย การใช้เทคนิคนี้คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไร และทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น โดยเริ่มจากการเลือกไอเดีย ความคิด แผนการ หรือการสร้างภาพในใจของสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้น จากนั้นส่งไอเดียหรือภาพในใจออกไปยังจิตใต้สำนึก ด้วยความรู้สึกที่ว่าภาพหรือไอเดียนั้นเป็นความจริงเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายคุณต้องมีความศรัทธาและรักษาระดับของความศรัทธานั้นให้ได้ และสิ่งที่คุณต้องการจะได้รับการตอบรับ ทุกกระบวนการต้องชัดเจนและไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เพื่อให้คุณเห็นภาพมากขึ้น สมมุติว่าคุณตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาบางอย่าง โดยใช้การอธิษฐานจิต คุณรู้ว่าปัญหาหรือการเจ็บป่วยนี้เกิดจากความคิดเชิงลบที่มีความกลัว ซึ่งความคิดนี้แฝงตัวอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ และถ้าคุณสามารถกำจัดมันออกไป ปัญหาหรืออาการเจ็บป่วยของคุณจะหมดไป เมื่อรู้เช่นนี้ คุณตัดสินใจใช้พลังรักษาที่อยู่ในจิตใต้สำนึก เริ่มจากการย้ำเตือนตัวเองว่า ภายในจิตใต้สำนึกมีปัญญาและพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถจัดการกับทุกปัญหาและรักษาทุกอาการได้ ทุกวินาทีที่คุณยึดมั่นในความจริงข้อนี้ ความกลัวของคุณเริ่มจะหายไป และความจริงเหล่านั้นก็เริ่มจะเติมเต็มพื้นที่ว่างในจิตที่ถูกความเชื่อผิดๆกัดกินมานาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ทุกอย่าง คุณขอบคุณการรักษาครั้งนี้ ด้วยความรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้น และหลังจากนั้นคุณปล่อยวางปัญหา อุปสรรค และโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง จนความรู้สึกที่ต้องอธิษฐานจิตจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องจำไว้ให้มั่นว่า ขณะที่คุณอธิษฐานจิต คุณต้องห้ามใส่พลังเรื่องลบๆ ห้ามคิดแม้สักเสี้ยววินาที ว่าพลังงานนี้จะไม่ได้ผล เพราะความคิดเช่นนี้เองคือตัวขัดขวางไม่ให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ในขณะที่ความศรัทธาจะช่วยให้จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานด้วยกันอย่างราบรื่น